โอ้ย อากาศดีอีหลี เสียงนกเป็ดน้ำ แม่น นั่นน่ะ นกเป็ดน้ำอีหลี บรรยากาศแจ๋ว มันนั่งเล่น นี่หม่องนี่นะครับ เดี๋ยวจะ บางเทื่อก็มีอันนั้นเด้ครับ มีอันพวกแบบขี่รถเก๋งรถกระบะ เอาโต๊ะมานั่งเล่น นั่งกินเบียร์กันหยังกันเด้ ตอนเย็นๆ นี่ บางเทื่อเขาเจ้าก็มานั่งเล่นอยู่นี่ นี่ เอาโต๊ะมานั่ง กินเบียร์ กินเบียร์กินเหล้ากัน เปิดเพลง แต่มื้อนี้คือบ่เห็นมีบุ ยังมามั้ง เขาเจ้าย้านฝนมั้งนี่ เขาเจ้าเลยบ่มา เปิดแข่งกันละ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ แถวนี้ แถวเดิ่นนี่ครับ นั่งเล่น นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งอัน นกเป็ดน้ำ หลายเด้นกเป็ดน้ำอยู่นี่ หลายหลาย ชอบบ่ครับ อากาศจั่งซี้ครับ ชอบบ่ครับ ลมพัดปิววิว เย็นๆ สบาย เบิ่งฟ้ามืดตึดึงอยู่ บรรยากาศ โอ้ย แต่ว่าลมสุดยอดอีหลี เสียงดีกว่า นกเป็ดน้อย ก็มีคนบ่มาแล่นหลายเนาะ ถ้ามื้อมีคนมาแล่นอยู่นี่เด้ คนมา เขาย้านฝน แม่นอยู่ดอก เขาย้านฝน แม่นผม ผมบ่ย้านเด้อ แม่นผม ผมบ่ย้านเด้อฝน ผมย้านแต่พวกเจ้าบ่เบิ่งข้อยติละ ย้าน ย้าน ฝนตกแดดออก ผมก็ถ่ายให้เบิ่งครับ ถ่ายอย่างเดียวผม ย้านบ่มีคลิปลง แต่มื้อที่คิดหาวิธีจั่งใดจะให้ เฮ็ดจั่งใดน้อ ถ่ายแบบใดน้อ แต่นี่อยู่ คิดอยู่นี่ สงสารผมก็ สงสารผมก็อันนั้นเด้อครับ กดติดตามให้ด้วยครับ กดติดตามผมแน่ เดินเล่น กดติดตามบ้าง เดี๋ยวออกไปทางถนนดีกว่า ออกไปทางถนน โอ้ย รถจอดไกลๆ เนาะ รถจอดไกลๆ ไกลมาก รถจอด หม่องสะพาน มื้อนี้ว่าสิชวนลูกน้องไปส่ง บ่เห็นลูกน้อง ไปไสโอ้มื้อนี้ ไปหาปลาไสโอ้ ลูกน้องก็ได้ ขี่ไปขี่มามอง เดี๋ยว เดี๋ยว นี่อากาศ ฝนจะตกแล้วนะ มืดแล้ว เราถ่ายคลิปนี้เราก็จะเข้าบ้านแล้ว ไปลงคลิป